สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ปู่เยี่ยมพารวยนะครับ ช่องปู่เยี่ยมพารวย ครับ สวัสดี <coughs> FC แฟนช่องนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ที่เม้นรัวๆ เข้ามานะครับ ทั้งคนเม้นสงสัย ทั้งคนเม้นเป็นคำถามก็มีนะครับผม ทั้งคนเม้นบอกว่าขอล่างขอบนตัวเดียวเน้นๆ นะครับ เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะจัดให้นะครับ เพื่อเป็นการทบทวนนะครับ คลิปนี้ปู่เยี่ยมจะพาไปชมสูตรเซียนหลองอำเภอเพ็ญนะครับ เซียนหลองอำเภอเพ็ญนี่รู้จักกับปู่เยี่ยมนี่ 20-30 ปีนะครับ ในสมัยตั้งแต่ปู่เนายังมีชีวิตอยู่นะครับ คำว่าปู่เนานี่ก็คือพระหลวงพ่อองค์หนึ่งแหละครับ เป็นเซียนอยู่ในวัดอำเภอเพ็ญนั่นแหละครับ วัดหลวงเนี่ย อำเภอเพ็ญ ท่านเป็นคนที่เก่งทางด้านการคำนวณนะครับ ผมกับเซียนหลองก็มีโอกาสไปพบกันนะ ไปคำนวณหวยกับท่านที่นั่นนะครับ แล้วก็ถูกถ่ายทอดมาจากปู่เนา ซึ่งเซียนหลองก็จำเอาสูตรต่างๆ นะครับ จากปู่เนามามากที่สุด สำหรับปู่เยี่ยมจำได้นิดหน่อยนะครับ มาเจอกันอีก หลังจากนั้นผมไม่ได้ทำมานานนะ 10-20 ปีนี่แหละ ก็ถามแกว่ายังทำหวยอยู่ไหม ก็ถามว่า ผมก็เลยขอแกไปออกช่อง YouTube นะครับ ช่องหนึ่ง ปรากฏว่าเซียนหลองก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังให้กับท่านผู้ชมนะครับ เลขเข้าตลอดนะครับผม วันนี้เราก็มาติดตามท่านว่าเข้าอย่างไร จะตามรอยปู่เนาไหมนะครับผม ปู่เนาตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตล้มหายตายจากไปแล้วล่ะครับ ก็เหลือแต่สูตรท่านนี่แหละ อยู่กับเซียนหลองนี่แหละ ปู่เนาสามารถทำเงินจากสูตรได้ถึง 40 กว่าล้านนะครับ ซื้อรถตู้ให้โรงพยาบาล ซื้อรถปิกอัพให้สถานีตำรวจมั่ง แจกจ่ายไปทั่วแล้วครับ ในที่สุดก็ สังขารไม่ยั่งยืน ก็จากไปซะก่อนนะครับ ทิ้งไว้แต่สิ่งดีๆ งามๆ นี่แหละครับผม 3 นาทีไปแล้วชมเลยนะครับผม คลิปนี้ปู่เยี่ยมจะสั้นที่สุด เรามาดูนะครับ ผมเขียนไว้แล้ว ผมจะชี้ให้ดูนะครับ หางวดวันที่ 1 หางวดวันที่ 16 สิงหา 2564 นะครับ เราก็ตั้งตัวเลขไว้ 261 กับ 69 เลขล่างนะครับ สูตรเซียนหลองนี่มีหลายสูตรนะครับ แต่สูตรนี้ตัวตั้งหลักเนี่ยท่านจะใช้หลัก 10 กับหลักหน่วยล่างบวกกันนะครับ V กันนั่นแหละบวกกัน ก็ได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5 นี่ 5 5 เราก็ตั้ง 5 เดินไป เดินไปเลยนะครับ 5 5 9 1 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 บรรทัดข้างล่างนะครับ ขีดห้องเสียห้องหนึ่งนะครับผม ก็กลายเป็นว่าเลขกลุ่ม 1 5 6 7 0 1 2 เลขกลุ่ม 1 8 9 3 4 นะครับ ตัววิ่งของแกก็คือตัวนี้ครับ 1 กับ 7 นะครับ เป็นตัววิ่งงวดนี้ ตัวประกบ 8 9 นี่อยู่ตรงนี้ 1 7 อยู่ตรงนี้ วิธีการทำนะครับ ท่านก็จะประกบใส่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้า 3 4 ตรงนี้เป็นตัวรองนะครับผม ท่านจะดูตำแหน่งมัน มันจะวิ่งหากัน คำแรกที่ผมไปถ่ายทำคลิป เซียนหลองพูดเลย เลขงวดนี้ไม่มา 1819 ก็ 7879 นะครับผม เพราะว่าตัวประกบมัน 89 นะครับ <coughs> ผมฟังคำแรกนะครับผม ผมจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เอาแค่สี่หางเน้นๆ นะครับ แล้วเลขมันวิ่ง 7 1 กับ 7 นะครับ อันนี้ก็ 18 19 78 79 ถ้าวิ่งตัวเดียวลองดูเนี่ย 78 79 ถ้าจะสวยนะครับ เรามาดูงวดที่ผ่านมานะครับ เลขออก 572 แล้วก็ 70 เราจะคำนวณหางวดวันที่ 1 สิงหานะครับ เราก็ตั้งตัวเลขลงไปนะครับเนี่ย 70 เลขล่างนะฮะ บวกกันได้ 7 นะฮะ เอา 7 มาตั้งเลย 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ตัววิ่งของแก 6 กับ 8 คำว่าตัววิ่งนี่สถิติ 13 14 งวดเข้าตลอดครับ ไม่หลุด แกว่างั้นนะ ในสถิติที่ผมถ่ายทำมานะ อยู่บนรถสามล้อนะ ตัวประกบ 0 กับ 1 นะข้างบนนะฮะ ตัววิ่ง 6 กับ 8 มันอยู่ตรงไหน 8 อยู่ตรงนี้ 6 อยู่ตรงนี้ 80 นี่ 81 60 61 นะครับ ถ้าประกบก็ประกบสั้นๆแค่นี้นะครับผม สมมติว่า FC จะมีคำถามว่าตั้งอย่างไรนะครับ คิดจากไหน ก็คิดจากล่างนี่แหละครับ ล่าง 10 ล่างกับหน่วยล่างเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่ นำมาตั้งแล้วก็นำมาตั้งเป็นหลัก แล้วก็เดินไป 5 ตัวนะครับ 7 8 9 0 1 เดินไป 5 ตัวแล้วก็บรรทัดข้างล่างนะ กลับมาเดินใหม่ไปอีก 5 ตัวนะ 1 แล้วก็ 2 3 4 5 6 นะครับ ตัววิ่งคิดจากไหน อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของแกเองนะครับ แกมีวิธีคิดของแกเอง อันนี้ไม่บอกนะครับผม อ้าว เลขเข้าที่ 61 นะครับ สำหรับงวดนี้สวยๆนะครับ 61 261 ออกไปแล้วนะครับผม ถ้างวดนี้สวยๆ ถ้าไม่ 18 ก็ต้อง 78 งวดที่มันออกเลขล่าง 05 นะครับ 5 บวก 0 ก็ได้ 5 นะครับ ตั้งหลัก 5 เหมือนกันนะ 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 นะฮะ เลขงวดนั้นมันบอก 78 เหมือนกันเลย 78 78 นี่แหละ แกกลัวว่ามันจะซ้ำกันนะฮะ FC แฟนช่องนะครับ ผมก็เสนอให้ชมแค่ทวนให้แค่งวดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนผมไปถ่ายทำไม่ได้เขียนไม่ได้บอกไม่ได้อะไร ผมพยายามให้ดูสูตรนะครับผม เห็นว่ากลัวพวกท่าน FC เห็น แต่อาจจะดูไม่ออกว่าเซียนหลองมีการประกบอย่างไรนะครับ งวดนี้เหมือนกันแกพูดคำแรกนะครับ แกบอกว่าที่ผมไปถ่ายทำนะคลิปก่อนๆนะ แกบอกว่าเลขเนี่ยไม่มา 51 ก็ 61 นะครับ นี่ไม่มา 51 ก็ 61 นี่ทำไมแกรู้ว่า 51 กับ 61 เพราะว่า 6 กับ 8 เนี่ยมันเตรียมรออยู่แล้วนี่ 6 กับ 8 นี่ แล้วก็01นี่ มันยืนรออยู่ตรงนี้นะครับผม วันนี้8กับ9มันยืนรอนะครับตัววิ่งมัน1 1กับ7นี่ตรงนี้ครับ1กับ7ถ้า1มาก็18 19 78 79ประมาณนี้เท่านั้นนะครับผม ถ้า5 6 7ถ้า7มา อีกด้านหนึ่งไม่มา8 9มันจะมาไหนมันจะมานี่นะครับ ถ้ามันมานี่มันจะมาอะไร07กับ17ถ้ามันมาฝั่งนี้มันจะไปเลขล่างทันทีนะครับถ้ามาฝั่งนี้เป็นเลขบนนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเลขล่างสวยๆอาจจะออก07หรือ17ก็ได้นะครับสำหรับงวดนี้ นะครับผม เห็นชัดเจนนะฮะ6ถ้ามันมาใส่1ก็61นะงวดนี้งวด527นะครับดูนะครับ527แกพูดนะ6มา1 61 60ถ้ามันมาจุดนี้8 8 8 8กับ9นี่นะจุดนี้มันมาใส่6 6 8 6 9มาทางนี้ก็จะเป็นเลขล่างทันทีนะครับงวดที่แล้วแกพูดอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นคำว่าเซียนรุ่นเดอะนะครับเซียนรุ่นใหญ่ เซียนที่ เป็นพหูสูตรทรงจำ ลักษณะตัวเลขมากๆเนี่ยแกใช้วิธีการสังเกตนะฮะผ่านหูผ่านตาเยอะสังเกตเยอะ ถ้าเรื่องอื่นแกลืมหมดแต่ถ้าเรื่องหวยเนี่ยแกเล่าได้ชัดเจนเลยว่างวดนั้นตั้งตัวนี้ออกตัวนั้นออกอย่างนั้นออกอย่างนี้ นะฮะเป็นช็อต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 นะครับ ผมก็ยอมรับนับถือว่าพ่อเซียนหลองเป็นมือหนึ่งของอำเภอเพนจริงๆนะครับผม สำหรับตัวตั้งหลักเนี่ย แกไม่ใช่มีสูตรเดียวนะ ตามที่ผมเป็นกับแกเนี่ย แกใช้อยู่ 5-6 สูตรนะครับ ตัวตั้งหลัก ใช้หลักสิบล่างก็มีหลักหน่วยบนก็มี หลักสิบบนก็มี เดินหน้าก็มี นะครับผม สำหรับคลิปนี้ปู่เยี่ยมอำลาพาจากไว้แค่นี้นะครับผม ปู่เยี่ยมก็ให้ชม ตัวเลขนะครับว่า ท่านมีตัวเลขในใจหรือยัง ถ้าไม่มีก็ดู สูตรเซียนหลองประกอบนะครับผม ซึ่งท่านให้ตัวเลขมาปุ๊บนี่ ผมก็ไม่จำเป็นต้องถามท่านละครับ สามารถเขียนตามนึกคิดเขียนตามสโลแกนของท่านไปได้เลยนะครับ ว่าตัวไหนจะมาตัวไหนตัวไหน เพราะว่าฟังบ่อยมากนะครับ ฟังบ่อยเห็นบ่อยชมบ่อยนะครับผม จนขึ้นใจ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม ลายหูลายตาบ้างไหม เอาเนื้อหาส่วนที่เป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์นะครับผม ปู่เยี่ยมพารวยขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ เม้นที่สวยๆ งามๆ นะครับ เม้นที่งามหรือไม่งามก็มีคุณค่าทั้งหมดละครับ ขอบคุณมากครับผม ปู่เยี่ยมพารวยอำลาพาจากเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝั่งล่างก็ 0717 ฝั่งบนก็ 7818 นะ เดี๋ยวสามตัวบนเดี๋ยวปู่เยี่ยมจับให้อีกทีหนึ่งในคลิปอื่นนะครับ อำลาพาจากครับผม